สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะมารีวิว cleansing balm จากประเทศเกาหลี Beauty of joseon Radiant Cleansing Balm ค่ะ ก่อนอื่นมือต้องแห้งนะคะ เนื้อครีมนุ่มๆเหมือนไอศครีมเลยค่ะ จากนั้นนวดเบาๆบนผิวหน้าที่แห้ง เพื่อใช้ทำความสะอาดเครื่องสำอางค่ะ Beauty of Joseon Radiant Cleansing Balm เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอางจากประเทศเกาหลี จากเคล็ดลับความงามสมัยโชซอน ที่ประกอบด้วยคุณค่าธัญพืชนานาชนิด สู่บาล์มทำความสะอาดผิวที่อ่อนโยน แต่ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก เมื่อนวดบาล์มลงบนผิวหน้า บาล์มจะแตกตัวเป็น oil เข้าไปละลายสิ่งสกปรกให้ผิวสะอาดอย่างล้ำลึก นวดประมาณ 3-5 นาที หรือเมื่อเครื่องสำอางละลายหมด จากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่นค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เหลือเครื่องสำอางบนหน้าน้ำเลย ดูสิคะ สองข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจน Beauty of Joseon Radiant Cleansing Balm